ซูโม่ ทำไมซูโม่ต้องโวยวาย ภารกิจฉีดยาคุมสำเร็จไปได้ด้วยดี วันนี้มาฉีดยาคุมนะคะ ยาคุมที่ต้องฉีดเพราะว่าเป็นซีสต์ ก็เลยต้องฉีดป้องกันการกลับมาของซีสต์ที่รังไข่ อ้วง อ้วงจะไปไหน อ้วงจะไปตัดผมนะคะ อ้วงโวยวายมากเลย